อย่าเพิ่งเลิกเรียนภาษา ถ้าคุณยังไม่ได้ทำสิ่งนี้ ใครที่เรียนภาษามานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังประสบปัญหานะ การเรียนภาษายังไม่ได้ผลตามที่ต้องการ ยังเรียนไม่เข้าใจ ยังออกเสียงไม่ได้ ยังฟังฝรั่งแบบพื้นพื้นพื้นฐานแบบง่ายๆ ยังไม่ได้นะคะ วันนี้ครูมานำเสนอทางออกนะคะสำหรับใครที่ฝึกมาหลายวิธีแล้วแต่ไม่ได้ผลนะคะ คุณอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองเรียนวิธีนี้ไปดูกัน
วิธีนั้นนั่นก็คือนะคะ การเรียนสะกดคำแบบเด็กๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เรียนแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเลิกเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มันจะมีแบบเด็กๆ แล้วก็จะมีแบบผู้ใหญ่ให้ฝึกอ่านฝึกสะกดคำแบบนี้นะ
จุดเริ่มต้นของการเรียนภาษาอังกฤษของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใครสะดวกที่แบบไหนก็เริ่มต้นที่แบบนั้นนะคะ ครูก็ไม่ได้เริ่มต้นที่ phonics แต่ครูก็เริ่มต้นที่ภาษาอังกฤษทั่วไปนะคะ แต่ทำไมถึงแนะนำให้เรียน phonics นะคะภายใต้สภาพแวดล้อมที่ใครนะคะ เหมือนกับครู ไม่ใช่จำเป็นทุกคนต้องมาเรียน phonics ครูไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าใครที่มีสภาพแวดล้อมแบบครูอ่าเป็นครูคนไทยนะคะ อยากพัฒนาภาษาอังกฤษ อยากออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะคะ เพื่อเอาไปสอนเด็ก อยากที่จะสอนให้เด็กดูหนังดู YouTube ฟังฝรั่งจริงๆออกอ่าอันนี้คือจุดประสงค์อันที่หนึ่งอ่าในเรื่องที่ครูต้องมาฝึก phonics จุดประสงค์ในที่สองถ้าเกิดไม่ใช่ครูไม่ได้เป็นครูนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากทำนะก็คือดู YouTube นะคะได้ดูหนังดูอะไรเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษหาข้อมูลหาความรู้เรื่องที่เราสนใจเป็นภาษาอังกฤษในยุคที่มันมีข้อมูลฟรีเยอะๆแบบนี้นะคะใครที่มีสภาพแวดล้อมแบบครูนะคะอ่าตอนอยู่กรุงเทพก็มีได้พูดกับต่างชาติบ้างนะคะแต่พอย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คือไม่ได้มีใครที่จะต้องมา speak ด้วยมาพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษนะคะฉะนั้นนะคะทำไมอ่าฉะนั้นนะคะการเรียน phonics มันช่วยครูได้เยอะนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมาเรียน phonics แต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่มีชาวต่างชาติเลย แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเลยนะคะแต่อยากดูหนัง YouTube หรือว่าอยากเอาไปสอนลูกอย่างเงี้ยนะคะครูก็แนะนำให้เริ่มต้นแบบแบบครูนะคะเพราะว่า phonics อ่ะครูฟังฝรั่งออกครูดูหนังดู YouTube ออกนะคะเพราะว่าการฝึก phonics การฝึกสะกดคำนะคะถ้าใครมีสภาพแวดล้อมแบบครูนะคะแต่ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วคุณคุณไม่จำเป็นต้องใช้ก็ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่จำเป็นต้องเรียน แต่ก็มีนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศนะคะมาลงทะเบียนเรียนเรื่องนี้กับครูก็ต้อง